สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ขนส่งเนี่ยกำหนดไว้ สี่ อย่างด้วยกัน หนึ่ง การทดสอบการมองเห็นสี หรือการมองเห็นสัญญาณไฟจราจร สอง การทดสอบสายตาทางลึก สาม การทดสอบสายตาทางกว้าง และสุดท้าย สี่ การทดสอบปฏิกิริยาการใช้เบรก การทดสอบสมรรถภาพร่างกายเนี่ยนะ จะเป็นด่านแรกที่ผู้ทดสอบจะต้องทดสอบส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งผู้เข้ารับขออนุญาตขับรถต้องผ่านการทดสอบนี้ เหมือนกันทุกคนนะครับ ดังนั้นการทดสอบสายตาทางลึกเป็นการทดสอบสายตา ว่าเราสามารถแยกแยะวัตถุที่อยู่ในระดับเดียวกันได้หรือไม่ ซึ่งสถานการณ์การขับรถจริง หากขับรถตามหลังคันอื่น หรือคันที่อยู่ใกล้กัน จะเป็นการแซง การสวนทาง การจอดรถ เราจะสามารถกะระยะให้ถูกต้อง ไม่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ การทดสอบโดยการปรับเสา ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองต้นนะ ต้นแรกจะอยู่กับที่นะ โดยใช้รีโมทเป็นการปรับ เสาต้นหนึ่งสามารถเคลื่อนที่ให้เราปรับได้ ขึ้นลงไปข้างหน้าไปข้างหลัง ปรับให้มันตรงกันหรือใกล้เคียงกัน บวกลบหรือขาดไม่เกินหนึ่งนิ้ว ทดสอบผ่านสองในสามครั้ง ก็แสดงว่าเราผ่านการทดสอบ ถ้าผู้ทดสอบไม่ผ่านในการทดสอบนี้ก็แสดงว่าเรามีปัญหาด้านสายตา อาจจะต้องกลับไปที่บ้านตัดแว่น เพราะสายตาคนเรามันมีสั้นมียาวขึ้น ดังนั้นเวลาการทดสอบ และเวลาขับรถอาจจะต้องใส่แว่น ปกติคนเราเนี่ย เวลาอยู่บ้านสายตาจะสั้นบ้าง ยาวบ้าง เราก็ใช้ชีวิตเป็นปกติได้ แต่เมื่อเรามาควบคุมเครื่องยนต์กลไกที่เคลื่อนที่ สายตาเราต้องใช้ได้ เพื่อการระยะรถ สามารถคอนโทรลรถให้อยู่ หรือในเวลาเราเข้ามุมเลี้ยวต่างๆ ให้ได้ดีและปลอดภัย ในช่วงถัดไปจะพูดถึงในเรื่องของการทดสอบสายตา ทางกว้างกัน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้ที่สนใจนะดูเป็นแนวทางก่อน เวลาไปทดสอบที่ขนส่งจริง จะได้ไม่ประมาทและไม่ตื่นเต้น ต่อไปเป็นการทดสอบสายตาทางกว้าง จะให้วางหน้าและก็จมูกอยู่ตำแหน่ง ดังภาพนะ แล้วดูไฟสัญญาณว่าปรากฏเป็นสีแดงเขียวเหลือง ให้มองสายตาไปข้างหน้า แต่เรามองด้วยหางตานะเวลาที่จะมองไม่เช่นนั้นจะมองไม่เห็น ห้ามเหลือบตาไปมองอย่างเด็ดขาด ต้องใช้หางตาเท่านั้น แต่ว่าเวลาสถานการณ์การขับขี่บนท้องถนนจริงเนี่ยจำเป็นต้องมองด้านข้างเพื่อให้เกิดความชัดเจน และเกิดเกิดความปลอดภัยนะนะเราต้องมองข้ามไหล่หรือหันไปมอง แต่เวลาทดสอบ เวลามองมุมกว้างของคนเรา ว่าว่ามีอะไรผิดปกติหรือผ่าน ข้างๆของเราไหม เราก็ต้องทดสอบแบบนี้ แต่ถ้าเราจะจำเป็นต้องทดสอบเองที่บ้านลองดูว่า จะทดสอบกันยังไง เราอาจจะ หาไฟหรือกระดาษสีแดงเขียวเหลือง มาทดสอบในตำแหน่งหางตาของเรา เพื่อทดสอบดูว่า ก่อนที่จะไปทำหรือไปทดสอบที่ขนส่งเนี่ยเราจะตอบถูกไหมนะ การทดสอบสภาพร่างกายเนี่ยเรื่องการใช้ตาเนี่ยมันจะมากกว่าอวัยวะส่วนอื่นนะเพราะว่าการขับรถ เราใช้สายตาในการขับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเพราะว่า เป็นความพร้อมของผู้ขับรถ เวลาเรามองพุ่งตรงไปข้างหน้าเนี่ย ในภาวะที่เรามองตรงไปข้างหน้าในแต่ละครั้ง ตาเราต้องมีองศาในการรับรู้ได้ถึงเจ็ดสิบห้าองศา ว่าเวลาขับรถมีอะไรเกิดขึ้นในมุมด้านข้างเรา ในการขับรถนี่ถ้าคนเราเวลาพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือไม่เต็มอิ่มนะโอกาสเกิดอุบัติเหตุมีสูงฉะนั้นเป็นการสร้างการรับรู้อุบัติเหตุ ให้ผู้ทดสอบรู้นั่นเอง แล้วจะมีคำถามว่า ถ้าทดสอบไม่ผ่านล่ะมีวิธีแก้ไขไหม เพราะปกติผมก็ขับรถได้ไม่มีปัญหาใดๆอยู่แล้ว หรือการใช้ชีวิตประจำวันของผมก็เป็นปกตินะ ท่านนะเวลาไปที่ขนส่งลองถามเจ้าหน้าที่ขนส่งดูว่า ผมจะสามารถไปปรึกษาจักษุแพทย์เพราะว่าทางจักษุแพทย์เนี่ยมีเครื่องมือ ตรวจลานสายตา ซึ่งสามารถตรวจ และยืนยันผลใบรับรองแพทย์ให้ได้ ถ้าลานสายตาเรากว้างเป็นไปตามปกตินะดังนั้นลองถามเจ้าหน้าที่ขนส่งดูว่าใช้ใบรับรอง แพทย์ จากจักษุแพทย์ เมื่อเราไปตรวจ ผ่านมาแล้วเป็นการรับรองหนังสือนี้ ถือว่าผ่านได้ไหม ท่านลองปรึกษาเจ้าหน้าที่ดูก่อนนะ โอเคคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ แนะนำฝากต่อเพื่อนๆ ฝากกดถูกใจ ฝากติดตามดูคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ